ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่เข้ามาใหม่ นั่นก็คือเป็นอีเวนท์จี้เครื่องรางใหม่ล่าสุดนะทุกคน นั่นก็คือค้อน teleport และอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือ สีทองค้อน teleport ส่วนจี้ที่กลับมาให้ตามหาก็มีนะทุกคนนั่นก็คือ แปลนโจรสลัดกับแปลนสปริงนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าค้อน teleport หรือสีทองค้อน teleport ความสามารถเป็นอย่างไรนะทุกคน ก็ความสามารถของค้อน teleport นะทุกคน เมื่อก่อสร้างโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่ว่างแบบสุ่ม และเมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉัน สร้างแลนด์มาร์คโดยอัตโนมัติ เมื่อไม่แสดงผลเติบโตทีละสิบ ส่วนเวอร์ชันสีทองนะทุกคนก็ เพิ่มเปอร์เซ็นต์มา สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อสร้างโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่ว่างแบบสุ่ม และเมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติเมื่อไม่แสดงผลเติบโตทีละสิบนะทุกคน เราไปดูวิธีการตามหากันเลยดีกว่า อ๋อ ผิดผิดผิด วิธีการตามหา วิธีการตามหาเราต้องไปสุ่มหา เราต้องไปสุ่มหา ค้อนที่หัก A สามอัน A บวกสองอันนะทุกคนเพื่อนำมาแลกเป็นรูบี้สีเงิน S รูบี้สีเงิน S หนึ่งอันเอามาแลกเป็นแสงแห่งเกียรติยศนะทุกคนแลกแล้วมันจะหายไปนะทุกคนเพราะเขียนว่าแลกเปลี่ยน ส่วนรูบี้ S สองใบนำมาแลกเป็นเป็น เป็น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 สปริง ส่วนสี่อันเราก็จะเอามาแลกเป็นอุปกรณ์เขียนแบบเรือโจรสลัดหรือว่าแปลนโจรนะทุกคน ส่วนคอส่วนส่วนค้อน teleport ก็ใช้รูบี้สีเงิน สี่อันนะทุกคน ส่วนถ้าอยากทำเป็นสีทองค้อน teleport ก็ต้องไปซื้อแปดสิบเก้าบาทรูบี้สีทองซูเปอร์ S นะทุกคน ส่วนอุปกรณ์เขียนแบบเรือโจรสลัดก็เหมือนกันแต่ว่าเราต้องแลกด้วยตัวแลกเปลี่ยนเวอร์ชัน Super S และถ้าใครที่สุ่มได้ A ใครที่สุ่มได้ไอ ค้อนที่ให้ A นะทุกคน เจ็ดอันก็นำมาแลกเป็นตั๋วสุ่มวัตถุดิบค้อน teleport A ถึง S แลกได้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะทุกคน ก็ถ้าใครได้เกินมากกว่าเจ็ดนี้ก็คือเสียดายเพชรนะทุกคน ส่วนอีเวนต์การรวมก็ไม่มีอีเวนต์กิจกรรมเลหลังตัวละครก็มีอยู่นะทุกคน มันจะปิดอีเวนต์ มันจะหมดอีเวนต์นี้ ตอนที่อัปเดตครั้งใหญ่วันที่สองนะทุกคน ก็สำหรับจี้นี้ถือว่าดีไหมก็ถือว่า ใช้ได้นะทุกคน แต่ว่า มันคือมันต้องใช้ดวงอะทุกคน เปอร์เซ็นต์มันน้อย เปอร์เซ็นต์การสุ่มเคลื่อนย้ายมันน้อย แต่ว่า ในเซิร์ฟเกาหลี ถ้าจำไม่ผิดไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะทุกคน แต่ว่า ก็น่าจะเยอะกว่านี้ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน ถ้าจำไม่ผิด โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปที่มารีวิวอีเวนต์หลังจากเขาได้ทำการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปวันที่สองนะทุกคน บ๊ายบาย